สวัสดีค่ะกับพบกับช่องของ Weir Channel กันอีกแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่ก็เป็น อี พี สองในการปลูกต้นไม้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ปลูกดอกหญ้านะคะเผื่อมีคนคอมเมนต์ว่ามีกี่ อี พี จ้า มีกี่มีกี่ อี พี หรอ มีทั้งหมดนะคะ ห้า อี พี ค่ะ นี่คือ อี พี สองค่ะ ที่เราจะทำนะไม่แน่ก็มี อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าต้นไม้จะหมด เราจะมาหาตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นตรงนี้นะ นี่ตรงที่มันเขียน อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ เพราะว่า เก็บมาจากถังขยะค่ะ ล้อเล่น น้ำเพิ่งดื่ม คือบ้านเราไม่มีขวด มี แต่หิวน้ำ ก็ ไปเปิดตู้เย็นเอา ก็เจออันเนี้ย ก็เลยเอามา ตอนนี้ไม่ใช่ตรงกลางแล้วนะ ขวดไม่มี มันก็จะได้ประมาณนี้ก็คลิปนี้ เออทำเกิดนะคะ เด็กๆอย่าไปทำเลย ห้ามทำนะคะ เพราะว่ามีมันมีความขมนะ ก็เดี๋ยวเราขอไปเอาขอตัวไปเอา Orbit ก่อนนะคะ แล้วค่ะ ก็ไปเอา Orbit มา คือต้นหยัดไปไหม น่าจะหยัดได้แล้วเนาะ Orbit น่าจะล้นนะคะ ล้น ล้นจริงค่ะ ล้นหมดเลย ล้นหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู insert กันค่ะทำ insert แล้วขอเติมน้ำก่อนนะคะ ลืมเติมน้ำ <coughs> ได้ยังไง เดี๋ยวต้นไม้ตายไม่ได้เนาะ ตกใจ คิดว่ามา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนะคะ เต็มปิ๊บ ดูค่ะ ว้ายล้น เก็บ insert กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บาย ฝากติดตามด้วยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์นะ ได้ติดตามกันต่อไป